พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน ที่ได้ตรัสรู้ในโลก ก็มากมายอีกเหมือนกันนั่นแหละ อันนี้เรากราบ กราบรำลึกถึงพระพระคุณของพระอรหันต์ที่ท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ที่ท่านได้พ้นทุกข์ในวัฏสงสารตัดกิเลสราคะโทสะโมหะเข้าสู่นิพพาน ข้าพเจ้าขอนอบน้อมขอกราบ พระอรหันตสาวก มากกว่าแสนโกฏ <laughs> เรารำลึกถึงพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก เราไม่ใช่ได้กราบ เราไม่ได้กราบมันก้อนหินก้อนทราย เหมือนกับกราบทองเหลืองทองแดงอย่างที่ว่านั่นนะ อันนี้เรากราบให้กราบระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันนั้นแปลว่า ผู้กราบรำลึกถึงเป็นผู้ฉลาดในการกราบในการไหว้ นี่แหละอันนี้ก็คือ ที่เราไปเห็นเราจะ อย่าได้อย่าอย่าปามาท ให้เราน้อมระลึกถึงจุดนั้น ถ้าคนระลึกถึงจุดนั้นแล้ว ความประมาทจะไม่มีนะในจิตใจ ถ้าหากว่าไม่ได้คิดถึงจุดนั้นล่ะประมาทโอ้ทำไมมากมายดักขนาดนี้ พอได้พระธาตุมากันนั้น แสดงขยะแขยงไม่เคารพ นั่นแหละจะเป็นบาปทางด้านจิตใจบางทีเป็นพระธาตุจริงจะทำยังไงล่ะ หลวงพ่อไป พบหลวงปู่อุ่น วัดป่าแก้วชุมพล ในเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านก็บอกกับหลวงพ่อเอ้ยอินเว้ย ที่แรกผมก็สงสัยเหมือนกันนะพระธาตุนี่ว่า นี่แหละเม็ดนี่เม็ด เลื่อมเลื่อมนี่นะ เม็ดขนาดนี้นะที่เราเห็นเห็นกันนี่นะ เขาว่า วัดธาตุพุนพระธาตุเสด็จ ผมก็ไปก็ไปนั่งเขาว่าพระธาตุเสด็จนะวันพระ วันพระนี่นะ เขาว่ามีเอาถาดมาวางไว้ ถาดมาวางไว้ผมก็สายสายสายไฟดูก็ไม่มีอะไรเลยนะ อพอจากนั้นกับพระธาตุก็เสด็จมานะ ว่าแสงสว่าง แดงตักตกดังแป้ง <laughs> ว่าตกดังแป้งนะท่านว่านะพอเห็นเป็นพระธาตุจริงๆอย่างที่เราเห็นนี่แหละ เพราะนั้นอย่าอย่าไปประมาทนะ เรื่องพระธาตุ เป็นไปได้ทั้งหมดพระธาตุเสด็จผมเห็นกับตาแล้วนะ ถ้าคนอื่นพูดหลวงพ่อก็ยังจะสงสัยอยู่นะนี่อันนี้หลวงปู่อุ่นท่านเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เป็นคนพูดน้อยแล้วก็เป็นคนที่ ที่ท่านได้ประสบพบเห็นกับตาของท่านเอง ท่านก็มาเล่ามาเกล่าวให้หลวงพ่อหลวงพ่ออืม หลวงพ่อก็ซึ้งในจิตใจอีกเหมือนกันนั่นแหละ พอหลวงพ่อเนี่ย เห็นอะไรหลวงพ่อก็ไม่ได้ ไม่เชื่อง่ายๆเหมือนกันนะลูกหลานนะ ไม่เชื่อง่ายๆเพราะนั้นหลวงพ่อเนี่ยชอบพิสูจน์นะ แต่ที่ยังไงก็ตาม คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยหลวงพ่อเชื่อสนิทใจ พระคุณของพระพุทธเจ้าพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันนี้ก็ขอฝากบอกให้พระลูกพระหลานศรัทธาญาติโยม พูดคำในใจหรือความในใจของหลวงพ่อให้ กับพระลูกพระหลานได้ฟังได้ศึกษานะ ถ้าว่าใครจะมีความเห็นต่างก็ไม่ว่ากันอีกเหมือนกันนะเพราะจิตตังนานาจิตตังนานาทัศนะนะ นานาความคิดเห็นนะ แต่หลวงพ่อเนี่ย มีความเห็นอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว